Toyota Land Cruiser รถ SUV ระดับตำนานที่ถูกยกให้เป็นราชาแห่งความทนทานและพลังขับเคลื่อน เป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั่วโลก และยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความหรูหราและสมรรถนะที่เหนือระดับรถคันนี้ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยทางวิบากทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลทรายหรือเส้นทางออฟโรดที่ยากที่สุด Toyota Land Cruiser ยังคงยืนหนึ่งในเรื่องประสิทธิภาพ ระบบความปลอดภัยและความเชื่อถือได้แบบเต็มร้อย เสียงตอบรับจากผู้ใช้ทั่วโลกยืนยันอย่างชัดเจนว่า Land Cruiser ไม่ใช่แค่รถธรรมดาแต่เป็นเพื่อนคู่ใจที่พร้อมผจญภัยทุกเส้นทางอย่างมั่นใจ Toyota Land Cruiser รุ่นใหม่ได้รับการออกแบบให้ทันสมัยมากขึ้น ดีไซน์ภายนอกแข็งแรงดุดันเส้นสายเฉียบคมไฟหน้า LED ดีไซน์สปอร์ตกระจังหน้าใหญ่สไตล์ลักชัวรี่กันชนขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกทรงพลัง ล้อแม็กขนาดใหญ่ที่เพิ่มความเท่และความมั่นคงบนท้องถนน สีตัวถังแบบพรีเมียมที่ส่องประกายสะดุดตาโตโยต้ามุ่งเน้นให้ Land Cruiser เป็นรถที่ผสมผสานความลักชัวรี่เข้ากับความลุยได้อย่างสมบูรณ์แบบ การเข้าออกตัวรถทำได้ง่ายห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายเหมาะกับการเดินทางไกลหรือใช้งานแบบครอบครัว ระบบช่วงล่างถูกออกแบบให้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้อยู่บนถนนที่ขรุขระ ภายใน Toyota Land Cruiser เต็มไปด้วยฟีเจอร์ล้ำสมัยวัสดุระดับพรีเมียมหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ระบบนำทางแม่นยำระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะไฟฟ้าปรับอัตโนมัตินั่งสบายรองรับสรีระพร้อมระบบปรับอากาศแยกโซนที่ช่วยให้ทุกที่นั่งมีความเย็นสบายเท่ากัน ความหรูหราของห้องโดยสารทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่เหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือทริปครอบครัว ด้านสมรรถนะ Toyota Land Cruiser มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ตอบสนองได้ดีเยี่ยม สามารถลุยน้ำลุยโคลนขึ้นเขาลงหุบเขาได้อย่างมั่นใจระบบช่วงล่างแบบใหม่ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและความมั่นคง ระบบควบคุมการทรงตัวระบบป้องกันลื่นไถลระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบลงทางชัน และเทคโนโลยีออฟโรดอื่นๆที่ช่วยให้ผู้ขับควบคุมรถได้ง่ายกว่าเดิมโตโยต้าตั้งใจพัฒนา Land Cruiser ให้เป็นรถที่พร้อมไปได้ทุกที่ตามความต้องการของผู้ขับ โดยไม่ต้องกลัวปัญหาใดๆบนเส้นทางที่ท้าทาย ในด้านความปลอดภัย Toyota Land Cruiser ได้รับการติดตั้งระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็ม เช่นระบบเตือนการชนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องมองรอบคันเซ็นเซอร์จอดรถหน้าและหลังระบบตรวจจับคนเดินเท้า และอีกหลากหลายเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ช่วยให้การขับขี่อุ่นใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเดินทางไกลหรือขับในเมืองก็มั่นใจได้ทุกสถานการณ์ ความนิยมของ Toyota Land Cruiser ไม่ได้มีเพียงแค่ในประเทศไทยแต่เป็นรถที่คนทั่วโลกไว้วางใจ ทั้งในตะวันออกกลางแอฟริกายุโรปอเมริกาและเอเชียหลายประเทศด้วยชื่อเสียงที่สั่งสมมายาวนาน รถรุ่นนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นรถที่ทนทานที่สุดรุ่นหนึ่งในประวัติศาสตร์ รถที่ผ่านการพิสูจน์แล้วในสภาพอากาศสุดโหด การใช้งานหนักและเส้นทางที่อันตรายที่สุด Toyota Land Cruiser ไม่เคยทำให้ผู้ใช้ผิดหวังไม่ว่าจะเป็นงานราชการงานกู้ภัยงานทหารหรือครอบครัวทั่วไป ก็มั่นใจในความปลอดภัยและพลังของรถคันนี้ สำหรับสายแต่งรถ Toyota Land Cruiser ยังเป็นรถที่สามารถปรับแต่งได้หลากหลาย ทั้งการเพิ่มชุดแต่งออฟโรดกันชนหน้าชุดยกสูงไฟเสริมล้อลุยกระจังหน้าใหม่หรือชุดตกแต่งสปอร์ต Toyota Land Cruiser สามารถทำให้ดูหรูหรามากขึ้นหรือปรับให้ลุยสุดๆได้ตามความต้องการเจ้าของหลายคนเลือกปรับแต่งให้เหมาะกับสไตล์ของตนเอง ไม่ว่าจะถ่ายวิดีโอรีวิวรถทำคอนเทนต์ YouTube หรือถ่าย